อย่า
ตอนนี้อยู่ในกันครัวแล้ว
ก็วันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งวันที่แม่ขี้เกียจ
ถ่ายแล้วเหรออ้าว
ก็บอกแล้วอย่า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 ก็คือวันนี้เป็นหนึ่งวันที่แม่ขี้เกียจมากๆนะคะแม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยคิมหยกทำเป็นพูดหน่อยนะแล้วก็ให้เข้าไปเจอแม่ข้างใน
แบบ แล้วแม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมมาสายทำไมมาช้าจริงๆแล้วก็คือมาถึงก่อนอ่า
เออ มาถึงก่อนแม่
ครึ่งชั่วโมงได้ตอนนี้เราถ่ายรายการอะไรอยู่
ตลกแดกปะ
เออตลกแดก
แล้วเราก็อยู่กันที่ร้าน
เจเน็ตเขียวก๋วยเตี๋ยวเรือ
ส้มตำแล้วก็ยำจริงๆเขามีอาหารเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเรามากด้วย
คือเพิ่งรู้ว่าอยู่ใกล้บ้านเรามากๆปกติอะเราจะไปถ่ายแต่ร้านที่แบบเคยไปกินแล้วเราก็ไปถ่ายซ้ำว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยนะวันนี้ก็คืออร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวเราต้องต้องคุยกัน
ใช่ ใช่อีกทีหนึ่ง
ไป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 
คนมาก่อนต้องมานั่งรอ
ฮะขออีกทีเถอะคนมาก่อนต้องมานั่งรอกล้าพูด
ใครมาก่อน
หนูมาถึงก่อนแม่เกือบครึ่งชั่วโมง
ถ้ามาก่อนแล้วไม่ได้แต่งหน้าหน้าเมื่อขนาดนี้อ่ะ
แต่งแล้วเขาเรียกว่า makeup no make เออ
Natural look
makeup no makeup
หันหน้ามาหน่อยจ้ะขอหนึ่งรูปชอบแชะตอนนี้เราอยู่กันที่
แม่ทำสีผมเหรอได้กลิ่นยาย้อมผม
ได้กลิ่นใช่ไหมติดงอกไง เขียว
เออต้องเรียกเจ้ยเปล่า
อีเจ้ยสวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
เชิญจ้าเชิญตามสบายนะคะ
อ่ะตามสบายอ๋อ
เอาเกาเหลาหม้อไฟเนื้อ
ต้องตามสบายต้องเชิญพี่ตามสบายสิครับคุณก็ใส่
ถ้ามาต้องสั่งอะไร
ก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยค่ะ
ร้านเขียวขายอะไรทั้งหมด
ยำตำเตี๋ยวเขียวเสิร์ฟเองเย
ยำ
้
ตำมีทั้งยำมีทั้งส้มตำเรือก็มีแค่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ มีแต่ก๋วยเตี๋ยวครับผม
แล้วก็เขียวมาเสิร์ฟเองคืออยากได้ยำตำเตี๋ยวแต่เขียวไม่ต้องเสิร์ฟดีกว่า
ทำไมคะ
ใช่เด็ก
กลัวกลัวอร่อยน้อยไงคะกลัวสีตกใส่
ถ้าเป็น signature เลยที่มาเลยต้องสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแม่ขอเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่
โอ้ยแม่เป็นตลกจริงปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
signature ที่ต้องสั่งนี่คือก๋วยเตี๋ยวงั้นพี่เอาอะไร
ข้าวผัดอเมริกันหน่อยที่หนึ่ง
โอ้ตายแล้ว
โทษนะกูหิว แล้วก็เห็นภาพอย่างเงี้ยเห็นภาพนี้ใครจะอดใจไหวอาหารเลยสิเออ
ดูความน่ากินมาก
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำตกหมูตุ๋นแต่ขอชามเล็กนะแม่ชอบชามเล็กสองถ้วยอ่ะสองถ้วย
เออ
เขียวเปิดนานหรือยังร้านนี้
เปิดตั้งแต่ พฤษภาค่ะ
แสดงว่าพอเปิดปุ๊บก็รับโควิดเลย
ก็เพราะ ใช่ครับพอเซ้งมาปั๊บก็ปิดเลยเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าอย่างเดียวเจริญนี่เจริญผู้ตายได้ใช้เงินอันนี้
อันนี้ด้วย
นี่น้องเบลนะ
แซลมอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาแซลมอนอันนี้สูตรของเราเองนะคะ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ลูกน้องทำไงอะเขียวนักดนตรีพวกอะไรเนาะ
จริงๆแล้วมือเบสที่เขามาขายลูกชิ้นนะคะ
อ้าวมาละหนึ่งอาชีพแล้วเออ
มือเบสขายลูกชิ้นนักร้องก็มาลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นผู้ใหญ่แจ็คนะคะสามีค่ะใส่ลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราว
เออ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้
รดน้ำจุลินทรีย์ด้วยค่ะช่วงที่เขาไม่ให้ขายนะคะกลับโคราชไปทำไร่อีเจ้ยนางเอกเรื่องแรกเรื่องเดียว
โอ้ นี่ลูกลูกยังจำได้บอกต้องเรียกเขาอีเจ้ยมาแม่
ไม่เจ้ยไม่เจ้
ใช่
ย
เจ้ย
เรื่องเดียวที่เหลือไม่มีแล้ว
เขียวทำก่อนหน้านี้เขียวทำรีสอร์ท
โอ๊ยไปหมดแล้วค่ะก็ให้เพื่อนไปทำออกแบบที่ไร่ให้ก็เขาก็ดีไซน์ให้มาทำโรงโรงโรงเรือนแล้วก็ลงทุนที่เขาทำโรงเรือนให้เขาเอาคนงานมาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็เกรงใจเขาก็เลยลดหนี้ให้เขา
โอ
แสนหนึ่งก็เหลือล้านเก้าตอนนี้เพื่อนติดอยู่ล้านเก้า
้ ร้านเก้าเราเข้าใจเลยตอนนี้รีสอร์ทก็แย่
แย่แย่เขาแย่เลยเขาไม่มีงานทำก็กลับมาพาลูกน้องมาช่วยเราทำโน่นทำนี่
แย่
พี่เขียวเขาเป็นนักร้องประกวดมาก่อนนะ
ครับประกวดประกวดร้องเพลงครับสยามกลการ
จริงเหรอ
นี่
น้าตั๊กน้าเขียวนี่รุ่นเดียวกันเลยตั๊กรุ่นรุ่นพี่หนึ่งปีสามสองเราสามสามนักร้องดีเด่นสยามกลการ
โอ้ยไม่รู้แบบอันนี้ไม่รู้เลย
อันนี้อันนี้คือ
โอ้โหรุ่นดึกดำบรรพ์มากเลย
เชื่อได้เลยว่าคือแม่ว่ามากมากกว่าครึ่งของคนที่ดู
ได้
YouTube เรานะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่แม่เห็นเขียวมาเนี่ยเขียวจะเป็นเหมือนก๊อปปี้โชว์ถ้าก๊อปปี้โชว์ของผู้ชายก็คือพี่
ใช่ใช่ พี่ตัง
พี่ตังแต่ในแบบฉบับผู้หญิงก็คือเจเน็ตเขียว
ของเขียวเนี่ยไม่คล้ายก็ขำเราถือสโลแกนนี้เพราะว่าของพี่ตังนี่เขาอลังการในเรื่องของความเป๊ะ
ใช่ ใช่ เขา เขาโชว์
เป๊ะใช่โชว์เป๊ะต้องเหมือนเป๊ะทุกอย่างเป๊ะหมดแต่ของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงมันจะมีนมนมก็ไม่เหมือนเขาผิวก็ไม่เหมือนเขาอยู่แล้วจะเหมือนเจ๊ไฮเราก็ไม่ได้โอ้บุบบับเหมือนโอ้โหตูดเป็นตูดนมเป็นนมขนาดเขาเนาะเอาเอากำลังหาที่เข้าส่งโอ้คือรูปร่างเขาเล็กกับเขาเดินข้ามตรงนี้ไม่ได้
มันมันมีเสน่ห์ ไม่ได้บึ๊บปั๊บ อ่าใช่ ไม่ได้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 
ได้ได้ได้
เดินเดินได้เลยค่ะไม่เป็นไร
ได้ครับ
อะไรแหมไหนๆก็มาแล้วก็ต้องกลับมาสิ
พี่เขียวร้องสตริงหรือร้องลูกทุ่ง
ได้หมดเลย
บ้านเกิดคือเขียวคนที่ไหน
โคราช
พี่เขียวชื่อว่าเขียว
อาเจเดนนุชเมื่อก่อนชื่อนงนุชสมบูรณ์
จริงๆมันไม่ใช่เนาะเจเน็ตมันจะนุดเงี้ยไม่ได้
แล้วตอนหลังอ่ะแล้วมันไม่นุชไม่ได้เขาบอกดำจนเขียวเขียวใครคิดว่าน่าจะชื่อเขียวขอเสียงโห่โอ้โหกันทั้งโหเลยก็เลยใช้คำว่าเขียวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงบัดนี้
และชื่อจริงๆชื่อว่านุช
ชื่อนงนุชสมบูรณ์แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วกันชันเทียนวิทย์นงนุชมีหกคนในประเทศไทย
เฮ้ยในประเทศไทยมีนงแค่หกคนเองเหรอ
สมบูรณ์ด้วยนะไม่ใช่ว่าคือนงนุชมีทั่วนามสกุลอื่นนะเพียบเลย
อ๋อ ชื่อนามสกุล
แต่ชื่อนามสกุล
อ๋อนงนุชสมบูรณ์
แต่นงนุชสมบูรณ์ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันมีหกคน
เดียวกัน
เอ้ยอ่ะพูดถึง
แล้วก็หนีเลยแล้วก็
ใครที่ชื่อบุญญวรรณพงษ์สุวรรณน่ะชื่อเดียวกับส้มอ่ะมีไหมช่วยเม้นมาหน่อย
มีคนชื่อพงพันธ์พงสุวรรณอะทะเบียนราษฎร์เป็นผู้ชาย
ที่เขามีข่าวว่าแม่เป็นกระเทยอ่ะ
ที่มีข่าวว่าแม่เป็นกระเทยอะเมื่อประมาณประมาณสิบปีที่แล้ว
แล้วทำไมไม่อัญชันทำไมเป็นกันชันคืออะไร
กันชันอ่ะเขาเปลี่ยนชื่อจากไอ้นี่เลย
ต้องกอไก่เหรอ
กอไก่เพราะว่ากอไก่เนี่ยมันเหมือนกับยอหญิงเนี่ยตัดนี่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเขารวมให้ได้เลขเก้าห้าหรือสี่ห้า
อ๋อ
เพื่อให้ตัวเลขทั้งชื่อทั้งนามสกุลรวมเป็นตัวเลขอ่ามงคล
เปลี่ยนแล้วดีไหมเปลี่ยนแล้วดีไหม
เปลี่ยนแล้วดีค่ะเปลี่ยนแล้วดี
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ดีขึ้นไหม
นิสัยคนละนิสัยนิสัยเหมือนเดิมค่ะ
คนละนิสัย
หนูไม่เคยรู้เลยว่าแบบร้านอยู่แค่ตรงนี้เองอะ
ใช่เขียวพี่ไม่รู้
อยู่ใกล้ๆบอกย้ายร้านอยู่ใกล้ๆบ้าน
รู้ไหมว่าพี่มาเห็นร้านเขียวเนี่ยพี่ขับรถมาธุระตรงนี้แล้วพี่จะไปยูเทิร์นรถพี่ก็เลยขับเลยมาแล้วตอนนั้นมันเย็นแล้วประมาณจะทุ่มหนึ่งละเฮ้ยชะลอชะลอชะลอไอ้เขียวเปิดร้านตรงนี้ทำไมไม่รู้เรื่องเลย
แล้วหนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากอะไร
ชอบมากที่บ้าน
นี่ นี่เราเจียวเองทุกเช้าค่ะวันต่อวันค่ะกากหมูเจียว
อ่ะ ขอโทษค่ะซุ่มซ่ามเป็นงานแม่อยู่แล้ว
เออ
นะ
ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยจริงป่ะเนี่ยปรุงขนาดนี้น่ะ
อร่อยอร่อย
เอ๊ะแม่ชอบเผ็ดอ่ะ
ชอบเผ็ดชอบเผ็ดจัดเลยค่ะ
เออ
ตอนนี้ยังรับงานในวงการอยู่เยอะไหมคะ
ก็มีละครจ้ะมีละครตอนนี้ปิดไปเรื่องนึงแล้วก็เหลือปางเสน่หาช่องเจ็ด
เพราะว่าดีนะไม่ไม่มีไม่มีไม่มีงานร้องเพลงก็มีงานละคร
ใช่มีละครรับไปก่อนค่ะ
ก็จะเห็นเหี่ยวในจอในจอแบบไม่ขาดใช่ถูกต้อง
พี่เขียวไม่ดำนะ
ดำไหมด
ไม่ดำ
ผิวแบบเนี้ยฝรั่งชอบ
ำเวลใช่
ไม่ใช่คนดำ
มาลายชัดๆเลย
ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าดำนะ
อร่อยจริง
อร่อยมาก
อืม
จริงๆเรื่องจริง
เราคนธรรมะธรรมโมสวดมนต์อยู่แล้ว
หนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากหนู
ต้องขออนุญาตมาแป๊บๆบ่อยๆแล้วว่าไม่ไกลเลยอร่อย
ใกล้บ้านด้วยหนูการันตีเลยว่าร้านนี้จะเป็นร้านโปรดหนูจะมากินบ่อยแน่ๆอร่อยอ่ะ
อร่อยแล้วก็กากหมูรสมากอ่ะ
กากหมูกากหมูเจียวทุกเช้าค่ะอร่อยเลย
ดูเนื้อดิ
นุ่มด้วยค่ะ
เลยอ่ะ
เจียวก็จะรู้สึกเผ็ด
ไว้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 
ซุ่มซ่ามเหมือนแม่
ขอโทษค่ะ
อยากให้กล้องแพนดูว่าลูกฉันค่ะน่าการันตีอีแม่ทำพริกหกลูกเอาน้ำตาลหกจ้ะถ้าคนที่ชอบรสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลย
เพราะว่าเผ็ด
เขาปรุงมาสับเสร็จเรียบร้อยอร่อยเลยแต่ชอบจี๊ดจ๊าดชอบเผ็ดก็เติมพริกเขียวถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่แบบว่าอยู่ได้ยาวๆเลยถ้าเขียวยังแบบคงมาตรฐานรสชาติอาหารแบบนี้นะ
แซลมอนเราจะทำชิ้นเท่าตัวเขาเลยเท่าตัวแซลมอนเลยทำชิ้นยาวเลยแล้วให้ลูกค้าลูกค้าแบ่งเอง
อ๋อ ต้องแบ่งครึ่งไหมอะ แบ่งเองเนาะ
ลูกค้าอยากกินชิ้นใหญ่ก็ใส่ชิ้นเดียวไปเลยก็เหมือนสโลแกนเราหน้าตาอาจจะไม่ละมุนแต่ดูแลคุณยิ่งกว่าประกันภัย
สุดยอด
โอ้ย
เจ้าแม่คำคมมาก
เออเออเขาแนวนี้เขาแนวนี้เลย
<laughs> แนวนี้แนวนี้
แล้วแม่ชอบมากเวลาเมื่อก่อนนี้แม่ไปดูที่เขาโชว์อยู่ที่ร้านนะเขาจะมีแบบเนี้ยเขาจะมีคำคมอะไรของเขาแบบเนี้ยเออเข้าใจทำ
เนี่ยก็บอกว่าผู้หญิงอกหักอะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายฟังพี่ไว้เขาทิ้งไปก็หาใหม่อย่าไปสน
เออ อ่า
ไม่ต้องทนชายดีๆก็มีถม
อ่า
แม้โลกนี้ไม่มีชายให้เราชมออกถนนให้รถเฉียวเสียวเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงถ้าตามจริง
สิบโมงถึงสี่สี่โมงเย็นแหละแต่ว่าบางทีเราตั้งไว้ห้าโมงเย็นแต่พอถึงเวลาสี่โมงก็ปิดทุกครั้งใช่
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หมูหมดหมูเปื่อยหมูตุ๋นหมดตั้งแต่เที่ยงครึ่งอะไรเงี้ย
แล้วมีวันหยุดไหม
หยุดวันพุธเว้นพุธ
ขออีกค่ะ
โอ้ยอร่อยละคะขายดีจังเลยชอบ
แหมอร่อยใช่ไหมลูกใช่ไหม
อร่อยอ่ะตอนแรกอะคุยกันว่ากะว่าจะกินแบบกักๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะแบบไปถ่ายที่อื่นต่ออะไรเงี้
ใช่
อืม
ยอร่อยจริงๆนะ
จัดเลยจัดเลย
เอออร่อยจริง
ร้านเดินทางง่ายด้วยนะอยู่ติดถนนลาดปลาดุก
อร่อยมาก เส้นลาดปลาดุก
จอดริมถนนได้เลยค่ะไม่ต้องกลัว
อยู่อยู่ก่อนถึงวัดลาดปลาดุกนะคะเส้นวัดลาดปลาดุก Google ร้านเจเน็ตเขีย่วก็จะขึ้นเลยก๋วยเตี๋ยวเรือร้านมีสองมีมีสอง
นี นี่
area นะคะมีสอง area คือหนึ่งในห้องแอร์แล้วข้างบนนะคะข้างหลังก็แบบบรรยากาศแบบชิลๆเลย
ข้างบน ห้องแอร์มีแปดโต๊ะข้างบนมีห้าโต๊ะ
พี่มองแล้วอย่างนี้คือเขียวไปได้ยาวเลย
เนี่ยแหละค่ะก็เราก็จะให้เยอะเพราะเราเป็นมือใหม่บางคนก็มาบอกว่าเอ๊ะชามเล็กๆยี่สิบบาททำไมเยอะจังเลยคนอื่นเขาให้แค่คำสองคำเองนะ
เฮ้ยใช่อร่อยแล้ว
สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะทำไมของเราให้เยอะเราก็แบบเราเอาลูกค้าก่อนช่วงนี้ช่วงโปรโมทช่วง
อ่าช่วงนี้ช่วงโปรโมทแล้วรีบมากินเลยนะเพราะว่าตอนนี้
ช่วงให้เขากิน สิบแถมหนึ่งเลยนะพี่
สิบพันหนึ่งด้วย
โปรสิบแถมหนึ่งชามแบบนี้ก็สิบชามก็แถมหนึ่งชามเล็กสิบชามแถมหนึ่ง
นอกเหนือจากที่จะเจอเขียวแล้วนะได้ถ่ายลงถ่ายรูปกันคุณก็จะได้เจอกับรสชาติที่อร่อยอร่อย
โอ้ยมีกล้วยทอดด้วย
กล้วยทอดมีค่ะนี่ไง
ได้ ตื่นเต้นอีกแล้วลูกกู
อ่าเผือกมันม่วงค่ะกล้วยทอดนี่อร่อยตั้งแต่น้ำเลย
ทอดเรา
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของเราร้านเราเองค่ะนะคะสูตรโบราณค่ะ
อ่า ใช่ครับ สูตรโบราณเลย
มีมีอะไรบ้างนะคะสามสาม
ของเราจะมีเผือกหอมนะคะ มีมันม่วงแล้วก็มีกล้วยค่ะยำก็มานะคะ
ให้ดู
ตอนนี้ของเราเซตนี้
ยัง
สามสิบ บาทค่ะ เป็นรวมกล้วยเผือกมันได้สามอย่างเลยค่ะ
อ่า ได้สามอย่างเลย
ถูกมาก
ค่ะ
ขายประชดอะไรกันบ้าง
ดู
หมูยออร่อยอ่ะเดี๋ยว
อ่าเห็นนะ
หมูยอมันจะมีแบบว่าหนังๆด้วย
มันเด้งค่ะเด้ง
แล้วก็เด้งแบบเด้งดึงดึงดึงแบบนี้เลยอ่ะ
ลองน้ำยำกันเลย
ไม่ใส่ปลาร้าไหมคะ
นิดนึงค่ะ
เปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็เผ็ดทิ้งท้ายมันเป็นรสชาติที่แบบไม่ได้แบบปี๊ดสุดโต่งนะคือรสชาติยำที่มันนัวๆเออ
ถ้าอยากจะได้แบบเผ็ดมากก็
บอกเลยอันนี้คือเป็นเผ็ดกลางๆอร่อยเลยเทสกล้วยทอดก่อน
<laughs>
โหดมาก
เออไม่รู้อะไรมันอร่อยจริงๆอ่ะ
อื ม
ไม่รู้คนดูตอนนี้เชื่อไหมว่าอร่อยจริงแบบมันอร่อยจริงอะ
ของ นอกจากตรงเนี้ยเดี๋ยวมันมีแบบอาชีพอื่นอีกไหม
รับจ้างร้องเพลงร้องเพลงทำไม่ได้ก็ไม่มีแล้วค่ะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อยู่ไร่
ขายก๋วยเตี๋ยว
ไล่อยู่ที่ไหนคะ
ทำอะไรบ้างในไร่
ไร่อยู่โคราชค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ค่ะปลูกทุกอย่างเลยค่ะมีมะพร้าวน้ำหอมห้าสิบเจ็ดต้น มะลิสี่สิบหกต้นหมักเม่ายี่สิบกว่าต้นมะม่วงอีกยี่สิบกว่าต้นก็คือทุกอย่างจะเป็นไม้ผลรอบๆก็สิบสองไร่นี่ก็จะทำเป็นรูปตัวยูข้างๆก็จะปลูกเบาบับไว้สิบต้นใหญ่ๆไว้เบาบับต้นใหญ่ๆแบบว่าเหมือนจะเป็นเหมือนผลกินได้แล้วเบาแบบทรงเขาจะสวยทรงเขาจะใหญ่
เบาบับคืออะไร
หนูขอไปถ่ายที่ไร่อีกรอบได้ไหมคะ
ได้อะได้ค่ะ
ที่แพลนไว้ก็คือความสุขอยู่ที่นู่นละบั้นปลายชีวิตกับชีวิตคู่ถือว่าลงตัวมากเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ไม่เคยทะเลาะกันเลยเขาสิบห้าปีเขาเป็นนักดนตรีเป็น produce ใช่ไหมคะเราเป็นนักร้องมันก็จะลงตัวในเรื่องของการแบบว่าโซเชียลอยู่ตรงไหนก็ร้องได้คือไปอยู่ไร่เราก็จะ live live ร้องอยู่นี่เราก็ไลฟ์คุย
วันนี้ทุกอย่างถือว่า perfect มากขอติอีกหนึ่งอย่าง
อะไรคะ
สามสิบบาทเยอะไป
เยอะไปเหรอคะ
เยอะเกินพี่กินไปห้าชิ้นหกชิ้นแล้วอ่ะกินกี่ชิ้น
เยอะไป
สองชิ้นค่ะ
หนูสอง
หกเจ็ดแปดพี่หกสามสิบเอ็ดชิ้นไปแล้วนี่ยังอยู่เนี่ยสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดโ
จะหนูสาม
อุ้ยทอดเมื่อกี้ที่พี่ส้มมาถึงที่เห็นเป็นกองกองน่ะเขาเหมาไปแล้ว
ห อืมอืม โอ
หนูเลย้ไม่เห็นไงเขาเหมาไปแล้ว
เดี๋ยวให้เขียวฝากร้านใครที่คิดถึงเอานี้ดีกว่าใครที่คิดถึงเขียวสื่อโซเชียลติดต่อทางไหนได้บ้าง
เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ
ตามติดตาม
เอาติดต่อติดตาม
ติดตามเพจ Facebook ก็เจเน็ตเขียวค่ะ J A N E T
เจน เขียวเลย อ่า
อืม J A N E T K E A W เจเน็ตเขียวก็เจอแล้วถ้าไป
อ่าโอเค
TikTok ก็ J จุดเขียวก็เจอหรือกันชันกันชันก็
โอเค ชื่อใหม่
K A N C H A N
แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยู่ละแวกนี้นะคะเส้นวัดลาดปลาดุกนะมากินก๋วยเตี๋ยวนะโคตรอร่อยเลยอ่ะเออ
กันชันกันชัน อร่อย อร่อยมากกินเองอร่อยเอง
อร่อยจริงอร่อยจริงไม่อวยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแวะมานะคะ
ขอให้ขายดิบขายดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาเยอะๆจ้
สาธุ
แล้วหนูจะพูด
สา
า
คำนึงเขียวดูเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตทุกวันเลยอะ
ธุ ใช่ค่ะมันต้องมีความสุขนะคะ
แม่เจอเขากี่ครั้งเขาเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่เครียดค่ะไม่เครียดเพราะว่าอะไรที่มันผ่านมาหรืออาจจะเป็นอุปสรรคใดๆก็ตามถ้าถ้าเกิดอยู่ดีเราเจออุปสรรคนั้นๆเราก็ต้องปล่อยวางเพราะว่าบางทีอะทำอะไรจะได้อย่างนั้นบางทีทำอะไรแล้วไม่ได้อย่างนั้นอยู่ดีมันมีความโชคร้ายเข้ามาหรืออยู่ดีก็เจ็บอยู่ดีก็อะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดมันคิดซะว่าเดี๋ยวมันก็ไปอะไรอย่างนี้
แล้วเขียวเป็นคนที่อ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนกตัญญูเอาวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ฝาก
พี่เขียว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
มากินก๋วยเตี๋ยวเถอะหนูขอร้อง
กดแชร์ค่ะ อะไรเจเด็กเขียวเตี๋ยวเรือค่ะซอยวัด ลาบปลาดุกกดเลยแค่เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือภาษาไทยก็เจอแล้ว
อยากให้ทุกคนมาลองกินแล้วมาเม้นเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยไม่อร่อย
อ่า
นะการันตีเลย
ลองดูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากเขียว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
ค่ะหมูมี